ทุกค่ำคืน ล้วนมีเรื่องเล่าซ่อนอยู่ และนี่คือเรื่องเล่าของคืนนี้ จาก คืนหนึ่งมีผี
เรื่องใจเป็นนายกายเป็นบ่าว บทที่1เสียงกระซิบในเงามืด3 เดือนแล้วแต่สำหรับผมมันเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองภาพของมินในเชือกเส้นนั้นยังคงตามหลอกหลอนผมทุกครั้งที่หลับตาดวงตาของเธอที่เคยสดใส กลับเบิกโพลงว่างเปล่าร่างที่เคยโอบกอดผมกลับห้อยต่องแต่งไร้ชีวิตอยู่กลางห้องนอนของเราไม่สิห้องนอนของเธอคนเดียวตั้งแต่วันที่ผมทรยศเธอความรู้สึกผิดคือยาพิษที่ออกฤทธิ์ช้าๆมันกัดกินผมจากข้างในผมย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์นรกนั่นทันทีมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับพลอยผู้หญิงที่เข้ามาเป็นมือที่สามโดยไม่ตั้งใจเราทั้งคู่ต่างแบกรับความผิดนี้ไว้และพยายามจะใช้ชีวิตต่อไปให้ได้เหมือนเป็นการไถ่บาปแต่ผมรู้ดีการไถ่บาปมันไม่ง่ายขนาดนั้นโดยเฉพาะเมื่อคนที่คุณทำให้ตายไม่ยอมจากไปไหนมันเริ่มต้นขึ้นด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆกลิ่นน้ำหอมดอกลิลลี่ที่หมิ่นชอบใช้มักจะลอยมาเตะจมูกผมในตอนกลางคืนทั้งที่ในห้องไม่มีน้ำหอมกลิ่นนั้นเลยแม้แต่ขวดเดียวผมได้ยินเสียงฮัมเพลงเบาๆเป็นทำนองที่เธอชอบฟังในตอนเช้าบางครั้งของในห้องก็ขยับที่เองเล็กๆน้อยๆผมพยายามบอกตัวเองว่าผมแค่คิดมากแค่ความเศร้าที่เล่นตลกกับสมองจนกระทั่งคืนหนึ่งผมตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะรู้สึกหนาวเหน็บผมพบว่าตัวเองไม่ได้อยู่บนเตียงแต่อยู่ที่ระเบียงกำลังปีนข้ามราวกั้นออกไปผมตกใจสุดขีดและรีบปีนกลับเข้ามาหัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมานอกอกผมจำไม่ได้เลยว่าลุกเดินออกมาตอนไหนนั่นคือครั้งแรกที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียวในร่างกายนี้การคุกคามของมินเริ่มชัดเจนและรุนแรงขึ้นผมเห็นเงาของเธอผ่านหางตาเห็นใบหน้าของเธอสะท้อนอยู่ในจอทีวีที่ปิดอยู่เสียงกระซิบในหัวที่เคยได้ยินไม่ชัดเจนบัดนี้มันดังขึ้นชัดขึ้นเต็มไปด้วยความเกลียดชังแกมีความสุขไหมพัดนอนหลับสบายดีหรือเปล่าผมเริ่มมีช่วงเวลาที่หายไป ผมอาจจะกำลังนั่งทำงานอยู่ แล้วมารู้สึกตัวอีกทีในอีก2 ชั่วโมงต่อมา โดยที่จำไม่ได้เลยว่าทำอะไรลงไปบ้าง มีเพียงไฟล์งานที่ถูกลบทิ้ง หรือข้อความแปลกๆที่ถูกพิมพ์ค้างไว้ พลอยเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ พัด คุณดูไม่เหมือนเดิมเลยนะ เธอบอกผมด้วยแววตาเป็นกังวล คุณเหม่อลอย บางครั้งคุณก็พูดจาแปลกๆ ผมอยากจะบอกความจริงกับเธอ แต่ผมจะพูดยังไง ผมคิดว่าผมโดนผีแฟนเก่าสิงอยู่ เธอก็คงจะคิดว่าผมบ้าไปแล้ว ซึ่งบางทีผมอาจจะบ้าไปแล้วจริงๆก็ได้ ความกลัวของผมกลายเป็นความจริงที่น่าสยดสยองในคืนนั้น คืนที่ผมสูญเสียการควบคุมร่างกายของตัวเองโดยสมบูรณ์เป็นครั้งแรก ผมจำได้ว่ากำลังจะเข้านอน แต่แล้วแขนขาก็ขยับไปเอง ร่างกายของผมลุกขึ้น เดินตรงไปที่ห้องน้ำ ผมกรีดร้องอยู่ในใจ พยายามจะหยุด แต่มันไร้ผล ผมเป็นเพียงนักโทษที่ถูกล่ามโซ่ไว้หลังดวงตาของตัวเอง ผมมองภาพในกระจก เห็นมือของตัวเอง หยิบมีดคัตเตอร์ขึ้นมา แล้วกรีดลงไปบนแขน เลือดสีแดงสดไหลทะลักออกมา แต่ผมกลับไม่รู้สึกเจ็บปวดเลยสักนิด ผมได้ยินเพียงเสียง หัวเราะเยาะที่ดังขึ้นในหัว เสียงของมิน เจ็บไหมที่รัก ความเจ็บแค่นี้มันยังน้อยไปสำหรับคนที่มันฆ่าฉันทั้งเป็น ผมรู้แล้วในวินาทีนั้น นี่ไม่ใช่แค่การหลอกหลอน แต่มันคือการยึดครอง บทที่2ร่างกายไม่ใช่ของเรา ชีวิตของผมหลังจากคืนนั้นคือฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น ใจของผมกลายเป็นนักโทษ ในขณะที่กายกลายเป็นของเล่นของมินโดยสมบูรณ์ เธอคือนายคนใหม่ที่สั่งให้บ่าวอย่างร่างกายของผมทำทุกอย่างตามที่เธอต้องการ การทรมานเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นระบบ เธอรู้จุดอ่อนของผมทุกอย่าง และใช้มันเพื่อทำลายผมอย่างช้าๆ เธอไม่ยอมให้ผมกินข้าว ทุกครั้งที่ผมพยายามจะตักอาหารเข้าปาก มือของผมจะชะงักแข็งทื่อ หรือไม่ก็ปัดจานทิ้ง ฉันกินอะไรไม่ลงเลย ตอนที่รู้ว่าแกกับมันแอบทำอะไรกันลับหลัง แกก็ต้องรู้สึกเหมือนกัน เสียงของเธอเย้ยหยันอยู่ในหัว ร่างกายของผมซูบผอมลงอย่างรวดเร็ว ผมอ่อนแอลงจนแทบไม่มีแรงจะเดิน เธอไม่ยอมให้ผมหลับ ทุกครั้งที่เปลือกตาของผมกำลังจะปิดลง เธอจะบังคับให้ผมลุกขึ้นเดินไปเดินมาในห้อง หรือเปิดเพลงเสียงดังๆ เพื่อทรมานโสตประสาท ฉันข่มตาหลับไม่ลงเลยสักคืน ภาพของพวกแกมันติดอยู่ในหัว แกก็ต้องตื่นอยู่เป็นเพื่อนฉันสิภัทร ผมกลายเป็นซอมบี้ที่เดินได้ สมองเบลอจนแยกไม่ออกระหว่างความจริงกับความฝัน แต่ที่เลวร้ายที่สุด คือการที่เธอใช้ร่างกายของผมเพื่อจำลองความตายของเธอเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอจะบังคับให้ผมเดินไปหยิบเชือกมาผูกเป็นบ่วง คล้องคอตัวเอง แล้วค่อยๆออกแรงดึงช้าๆ ผมรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่เสียดแทงลำคอ รู้สึกถึงอากาศที่หมดไปจากปอด และความมืดที่คืบคลานเข้ามา แต่ก่อนที่ผมจะสิ้นใจ เธอจะคลายมือออก ปล่อยให้ผมไอสำลักอยู่บนพื้นอย่างน่าสมเพชทรมานไหม นี่แหละคือสิ่งที่ฉันรู้สึกในวินาทีสุดท้ายของชีวิต ผมไม่ได้ถูกทรมานแค่คนเดียว พลอยคือเป้าหมายที่แท้จริงของมิน มินเริ่มใช้ร่างกายของผมเพื่อหลอกหลอนพลอย เธอทำให้ผมไปยืนอยู่นอกหน้าต่างห้องนอนของพลอยกลางดึก ทำให้พลอยเห็นผมยืนยิ้มอย่างน่าขยักอยู่ในความมืด เธอใช้โทรศัพท์ของผมส่งข้อความไปหาพลอยว่า ฉันจะไปหาแกเร็วๆนี้ พลอยหวาดกลัวจนขวัญเสีย เธอพยายามจะช่วยผม แต่ทุกครั้งที่เธอเข้ามาใกล้ มินก็จะเข้าควบคุมผมอย่างสมบูรณ์ และแสดงท่าทีเกรี้ยวกราด อย่ามายุ่งกับคนของฉัน ร่างกายของผมตะคอกใส่เธอด้วยเสียงที่ผิดเพี้ยนไป จนกระทั่งคืนหนึ่ง มินเกือบจะทำสำเร็จ เธอบังคับมือของผมให้บีบคอพลอยขณะที่เธอหลับ ผมกรีดร้องอยู่ในใจ ทุ่มพลังทั้งหมดที่มีเพื่อต่อสู้ และในเสี้ยววินาทีสุดท้าย ผมก็สามารถกระตุกนิ้วของตัวเองให้คลายออกได้ พลอยรอดไปได้อย่างหวุดหวิดพร้อมกับรอยช้ำบนลำคอ นั่นคือฟางเส้นสุดท้าย พลอยเก็บของและหนีไปจากชีวิตผมในวันรุ่งขึ้น เธอกลัวผม เกลียดผม และผมก็ไม่สามารถโทษเธอได้เลย เห็นไหม สุดท้ายมันก็ทิ้งแกไป เหมือนที่แกทิ้งฉัน มินกระซิบอย่างผู้ชนะ บทที่3วันพิพากษา ผมรู้ดีว่านี่ไม่ใช่จุดจบ มินยังไม่พอใจแค่นี้ เธอต้องการทำลายพลอยให้ย่อยยับ และวันครบรอบ100 วันการตายของเธอ คือวันที่เธอเลือกไว้สำหรับการแสดงรอบสุดท้าย เช้าวันนั้น ผมตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกที่จิตใจว่างเปล่า ผมไม่สามารถต่อต้านเธอได้อีกต่อไปแล้ว ผมกลายเป็นเพียงผู้ชมที่รอคอยฉากจบอย่างเงียบๆ ร่างกายของผมเคลื่อนไหวอย่างสง่างาม ราวกับเป็นเจ้าของร่างมาแต่เดิม มันอาบน้ำแต่งตัวด้วยชุดที่ดูดีที่สุด แล้วขับรถออกไป ผมรู้ว่าเรากำลังจะไปไหน มินใช้เวลาไม่นานในการหลอกล่อให้พลอยออกมาพบ เธอใช้เสียงของผมอ้อนวอน บอกว่าผมป่วยหนักและอยากจะเจอเธอเป็นครั้งสุดท้าย โดยความผูกพันที่ยังหลงเหลืออยู่ พลอยจึงใจอ่อนยอมออกมาพบ รถของผมไม่ได้มุ่งหน้าไปโรงพยาบาล แต่มันกลับไปยังอพาร์ตเมนต์เก่า ที่ที่ทุกอย่างเริ่มต้นและจบลง แกจำที่นี่ได้ไหมพลอย ที่ที่แกกับมันพรากทุกอย่างไปจากฉัน ร่างของผมพูดขึ้น ขณะที่ลากพลอยเข้ามาในห้องนอนที่เต็มไปด้วยฝุ่น มินหยิบเชือกเส้นใหญ่ออกมา ผมเห็นแผนการทั้งหมดของเธอแล้ว มันโหดเหี้ยมและสมบูรณ์แบบที่สุด เธอจะใช้ร่างกายของผมผูกคอตายในลักษณะเดียวกับเธอ แต่จะทิ้งหลักฐานทุกอย่างให้ดูเหมือนว่าพลอยเป็นคนฆ่า ทั้งรอยนิ้วมือบนเชือก ทั้งจดหมายลาตายที่กล่าวหาพลอย มันคือการแก้แค้นที่จะทำลายพลอยไปทั้งชีวิต ไม่ มิน พอได้แล้ว มันไม่ใช่ความผิดของพลอยคนเดียว มันเป็นความผิดของฉัน ผมตะโกนสุดเสียงในความคิด ใช่ มันเป็นความผิดของแก และนี่คือบทลงโทษ แกจะต้องตายด้วยน้ำมือของคนที่แกรัก และมันจะต้องทนทุกข์ทรมานกับการเป็นฆาตกรไปจนตาย ร่างกายของผมขึ้นไปยืนบนเก้าอี้ สวมบ่วงเชือกไว้ที่คอ และกำลังจะกระโดดลงมา และในวินาทีนั้นเองที่ม่านละครได้ถูกกระชากออก ภาพที่เห็นไม่ได้มาจากดวงตาของภัทรอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นภาพจากมุมมองของคลอยที่ยืนตัวสั่นเทาอยู่มุมห้อง เธอไม่ได้เห็นชายที่ถูกผีสิง แต่เธอเห็นชายที่เธอรักกำลังคลุ้มคลั่งอย่างหนัก เขากำลังยืนอยู่บนเก้าอี้ พูดคุยกับตัวเองด้วยน้ำเสียงที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง มิน ผมขอโทษ ได้โปรดอย่าทำ เขาพูดด้วยน้ำเสียงของพัดที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและหวาดกลัว แล้วในพริบตาต่อมา แววตาของเขาก็เปลี่ยนเป็นแข็งกร้าวและเย็นชา ริมฝีปากบริดเป็นรอยยิ้มที่น่ารังเกียจ สายไปแล้ว พวกแกต้องชดใช้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่พยายามดัดให้สูงขึ้น เป็นเสียงของมินที่เขาสร้างขึ้นมาเอง มันคือภาพที่น่าสลดใจและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน ภาพของชายคนหนึ่งที่จิตใจแตกสลายเป็นสองซีก และกำลังทำสงครามกับตัวเอง ร่างกายของเขาสั่นเทาและเคลื่อนไหวอย่างขัดแย้งกัน มือข้างหนึ่งพยายามจะปลดเชือกออกจากคอ ในขณะที่มืออีกข้างกลับปัดป้องและพยายามจะกระโดดลงมา พัดไม่นะ ตั้งสติ พลอยกรีดร้องสุดเสียง เสียงของเธอเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงมากลางสมรภูมิในหัวของพัด ตัวตนที่แท้จริงของเขาได้รับพลังเฮือกสุดท้าย เขามองเห็นความจริงอันน่าสะพรึงกลัว ไม่ใช่จากวิญญาณ แต่จากความเจ็บป่วยของตัวเขาเอง เขาใช้พลังใจทั้งหมดที่เหลืออยู่ ไม่ใช่เพื่อต่อสู้กับผี แต่เพื่อต่อสู้กับตัวเอง เขาไม่สามารถหยุดร่างกายที่กำลังทิ้งตัวลงมาได้แล้ว แต่แล้วชาวบ้านแถวนั้นได้ยินเสียงเลยรีบเข้ามาช่วยนำตัวพัดลงมาแล้วจับตัวไว้ รีบแจ้งตำรวจเพื่อให้คุมตัวพัดส่งตัวเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชตำรวจได้เข้าไปตรวจค้นในห้องพักของพัด พวกเขาพบสมุดบันทึกหลายสิบเล่ม ทุกหน้ากระดาษเต็มไปด้วยข้อความที่ขีดเขียนอย่างบ้าคลั่ง เธออยู่ในหัวของฉัน เธอสั่งให้ฉันทำ ฉันไม่ได้ทำ มินเป็นคนทำ และที่น่าขนลุกที่สุดคือ จดหมายลาตายหลายสิบฉบับที่เขียนถึงพลอย บางฉบับเต็มไปด้วยความรักและคำขอโทษ แต่บางฉบับกลับเต็มไปด้วยคำสาปแช่งและขู่ฆ่า ทั้งหมดคือลายมือของพัดเอง แฟ้มประวัติจากจิตแพทย์ที่เขาเคยไปพบเพียง2 ครั้งหลังมินเสียชีวิต ระบุการวินิจฉัยเบื้องต้นว่าเป็นภาวะป่วยทางจิตจากเหตุการณ์รุนแรง PTSD ร่วมกับอาการซึมเศร้าขั้นรุนแรง และมีแนวโน้มของภาวะจิตเภทไซโคซิส ไม่มีผี ไม่มีการสิงร่าง ภัทรในตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวช เขายังคงจดบันทึกเรื่องราวในทุกๆวันที่เขาเจอ มินยังไม่ได้ไปไหน ยังอยู่กับเขาตลอด มันเป็นโศกนาฏกรรมของชายคนหนึ่งที่ถูกความรู้สึกผิดของตัวเอง สร้างปีศาจขึ้นมาหลอกหลอน มินไม่เคยกลับมา เธอเป็นเพียงกรอบป้องกันที่จิตใจอันบอบช้ำของเขาที่หลีกหนีความจริงที่ว่า เขาคือคนที่เป็นสาเหตุที่ทำให้มินต้องตาย ใจของเขาได้กลายเป็นนายที่โหดร้ายและวิปลาส และกายก็เป็นเพียงบ่าวที่ต้องยอมรับชะตากรรมอันน่าสยดสยองที่ผู้เป็นนายได้ลิขิตไว้ จนถึงวาระสุดท้าย